น้ำท่วมมาจุดตรงนี้ก่อนตอนนี้ เราเรียกไปไกลอื่นเลยเจ้า ซึ่งเราตรงนี้รถจมน้ำอยู่กัน หรือว่ามานี่เลย วิ่งหนีป้านต่างนี้ถึงเอาเรียกไปต่างนู้นถึง
ครับตอนนี้หน่วยงานของตชด
รถจมน้ำกับ เหมือนนี่ก่อน
กองกำกับสี่หนึ่งนะครับช่วยเข็นรถ ผู้ประสบภัย น้ำท่วมนะครับติดอยู่กลางถนน เป็นรถกระบะนะครับ พี่พี่ออกออกมาซ้ายหน่อยพี่ คนขับคนขับมาซ้ายหน่อยครับ ครับตอนนี้ กำลังลากจูงรถที่ จมน้ำอยู่กลางถนนนะครับติดอยู่ในน้ำนะครับ ช่วยเหลือได้สำเร็จนะครับ จากหน่วยงานของตชดกองกำกับตระเวนชายแดนที่สี่สิบเอ็ดนะครับตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบเอ็ด ครับ ชุดช่วยเหลือชุดที่สองครับ